ซื้อข่อยบ่เอาแต่สองตัวซา สันนิเดียวเนี่ย
สามตัวแล้วพันเก่าซะที
สามตัวแล้ววันมาเข่าจ้อยนั่นละดวงนั่นน่ะ โอ้ย ข่อยพ่ออยากมุดดิน
สวัสดีจ้านะครับพอให้ห้าว่าซั่น
ดินแกนพุ่นแล้ว
เซียนลุนเอาเจ๋งๆเด้อว่าซั่น
พยายามเฮ็ดให้เต็มที่แหล้วครับจักสิเข้าคือสิหลุดละ
อืม เจ็บนะครับเซียนลุนพรุ่งนี้ขอแก้มือในเด้อว่าซั่น
แสดงว่าแม่รัดกับมีหมูอยู่
ขอทุนขึ้นทั้งไทยและลาวด้วยจ้าว่าซั่นคุณ
<laughs> เอาแต่สองตัวกันว่าซั่น
เคเค
แม่นแม่นแม่รัดเอาแต่สองตัว
ทุกแนวทางทุกนั่นก็เฮ็ดให้เต็มที่แหละจักสิเข้าสิหลุดก็บ่รู้จักคือกัน
ทุก
อืม
จ้ะ ขอบพระคุณเด้อได้สามตัวตรงสี่บาทจ้าว่าซั่น
เนี่ย ได้หลายเด้สามตัวตรงสี่บาทก็ได้
โอ้สี่บาทนะบ่
เอ้ยเอ้ยได้หลายก็ซื้อถือสองตัวพุ่นน่ะ
แม่นบ่
สี่บาทมันก็บ่ได้น้อยแล้วนะ
มันตวดก็ได้เออมันตวดก็ได้ก็ยังได้หลายก็สองบาทสองตัวตรงพุ่นเนี่ย
แม่น เสียดายจังเลยค่ะซื้อทุกตัวยกเว้นตัวนี้นึกว่า อ่า เขียนแล้วว่าสั่นว่ามันเขียนไปซื้อแล้ว <laughs> เขียนตก ชุติมาบอกว่าได้ค่ะถูกโต๊ดค่ะแต่เล่นน้อยว่าสั่น โอ้ยขันแม่รัดอยู่น้ำแม่รัดยักษ์แท้ๆละโต๊ดนี่ <laughs> แม่รัดขันซื้อสามตัวบ่บ่ค่อยโต๊ดได้จ้ะ
เออหกกลับไปเลย
หกกับหมุนเลย
บาทหนึ่งก็ได้หลาย
อืม
หลายกว่าตัวอยู่นะแม่นบ่
เอาเงินจากที่เฮาโต๊ดน่ะมาเอามาเต็ง
เนาะบาทหนึ่งได้หลายกว่าตัวอยู่เด้เห็นบ่
อืม
ได้หลายกว่าโต๊ด
แม่น
บาทหนึ่งยังได้หลายกว่าโต๊ดนะ
อืมยังได้หลายกว่าตัวนะ
โอ้ยซื้อแต่สองตัวคือกันอีกแล้วธนพร
อืม
คุณนำพรบอกว่าได้โต๊ดยี่สิบห้าบาทตัดเลนสามหางได้แปดเก้าน้ำมาสั่นได้แปดเก้าห้าสิบบาท
อืมโอ้มันคุณ
เอ
นั่น้
ย
เพิ่นสลาดเด้
<laughs>
อ่า
มันผู้ฉลาดเด้ติ
อืม
แม่น สลัด กับแม่นอยู่ดวงพร้อม
หลวงนำ
อืม ดวงพร้อม ทุนน้อยแม่รัดว่าสั่นคุณสุติมาว่า <coughs> คุณดีดีบอกว่าเอาแต่สองตัวไงหลังปางงางว่าสั่น
หลุดแต้มไปติกายแต้มบ่มันหลุด
แม่รัดตามเลขวิ่งที่ปูหน้าให้แน่จ้าจ้า ย่านฝนตกห้ามเฝ้ามัดกู้เขาแล้ว
เด็กวิ่งแล้วเขาดีนบ่กูนะ
ปูหน้าเลขไทยเล่าเลขวิ่งอืมเลขไทยเลขวิ่งเขาดี
โอ้เลยใกล้
ที่หลังเสียวทั้งสามตัวไปกลับเอาคือสิได้อยู่ดอกว่าซั่น ธนพรนะ แต่ว่า เฮากะ มันเข้าแล้วว่านี่มันก็สิบาอยู่ดินี่ แม่นบ่เซียน
ก็บ่แน่ก็บ่แน่
ก็บ่แน่เอา
ก็บ่แน่ตามสูตรมันดาบสิเข้าสองตัว
เบาเลี้ยงสามนี่นี่เบาเลี้ยงสามตัว
อืม อันเฮาจับคือ
เคยเข้าสามตัวตรงอยู่เซียนลุนน่ะได้เป็นแสน
ตรงๆก็มีติ
เข้าเรื่อยเข้าเรื่อย
ครั้งนั้น
แต่เราซื้ออยู่บนเราก็ถือเป็นเทละแสนพุ่นน่ะ
อืม
สามตัวน่ะ มานี่แม่รัดหามบ่อยเราซื้อซื้อๆดินี่
ไม่ซื้อติกันสั่นเมียนแล้วติ
เอ้ยอันสั่นสิซื้อหน่อยบ่ คนใจคือหยังนี่
ว่ามันเห็นเหลียวเห็นไว้ที่
ผู้ใดล่ะเตือนแม่รัด คุณโนภาพหน้านั่นบอกว่าผมเตือนแม่รัดแล้วว่าถึงข้าวคิ้วสามตัวเสี้ยนรุ่นสิแตกแม่นอีหลีเลยเนาะว่าซั่น เอเอบอกว่าสุดยอด
ไก่เครื่องอยู่ดอกไก่เครื่องอยู่ก็เจ้าถือก็ได้
ออนอนง ขอบคุณค่ะ
เว้นแต่ผู้ที่ว่าเอาสามตัว ยังสิบ่เข้าเนาะ
มันก็จะเว้นอยู่หรอกว่าซั่น จะเอาพิจารณาเอาเนาะ
ทุกแนวทางคือว่ามีความเสี่ยงหมดน่ะแต่ว่าผู้เฮ็ดก็เฮ็ดให้ด้วยความสามารถน่ะ
แต่
อืม
เต็มที่อยู่
ว่าเว้าเว้าแล้วเดี๋ยวนี้เซียน
อืม
เอฟ ซี เข้ามาหลายเติบเลยดิได้บ่ก็เมื่อนี่
บ่ทันได้เฮ็ดหยังวะ
เอาเอาเขียนตัวเด่นดูเขียนตัวเด่นดู
พี่น้อง พี่น้องเราบ่ทันเฮ็ด
บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ข้างนั้นอยู่
อย่าฟ้าวเด่นถอกมันสิหลุด
บ่เด่นหลายๆตัวนี่มันมีมันมีสิมีมือ วันนั้น
ให้เรา
มืออื่นนี่มันสิมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แต่ว่าบ่ได้จับคู่จังซี่แหม
ให้เราอันนั่นก่อน
บ่ทันได้ บายฮอดประการก็บ่รู้จักแล้วตัวเด่นมัน
แต่ว่าเราก็มีในใจแล้วล่ะ พอเรา ในสมองแล้วมันบ่พอสิซองสอดแน่แล้ว
อืม
ซองสอดไป
ก็ คิดว่า
คร่าวๆไว้แล้วล่ะติ
คร่าวๆ
มีหยัง
มีหยัง
มืออื่น
มันก็สิมีเจ็ดมีหกนี่แหละมีสามนี่แหละ
อืม
เจ็ดหกสาม
อืม
มีเจ็ดมีหกมีสาม
อืม
บ่ท่านเขียนล่ะ
อืม
ให้แต่ผู้เขามาอยู่ในไลฟ์สดตอนนี้ฟังเบิ่งก่อน มื้ออื่นเฮาจังค่อยมาเบิ่ง
เรื่องสิติดจักตัวบ่ติ
เจ็ดหกสามเลขสามตัวบ่
อืม
มีเจ็ดมีหกมีสาม เลขเด่น
อืม
เลขจับคู่แล้วบ่สามตัวบ่นี่
สามตัวนะ
ฮะ
เลขสามตัวจับคู่แล้วดินี่เจ็ดหกสาม
สามหกเจ็ดนี่แหละ
สามหกเจ็ด
สามหก
อืม
สามตัวบ่นี่
อืม
ข่อยว่ามันเลขเด่นเลขวิ่งไหม
พันคูณพันบ่นี่
บ่ทันได้อันนั้นดอก
อืม
<laughs>
นี่แหละชุดหนึ่งที่สิจับ
นี่
อืม
สามตัวมันบ่
สามตัว
อ๋อ
พี่น้องเขียนไว้พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้คุณดอน
จ้าน้ำบ่เย็น
จ้าจ้าจ้า เขียนไว้เด้อเขียนไว้เด้อ
พิมพ์พี่กาเขียนไว้พิมพ์เขียนไว้ เลขสามตัว
เซียนรุ่นเราคาดว่าสามตัวสิมีอยู่สาม หกเจ็ดบอก
อืมนี่แหละตัวหนึ่งสิจับ
อืมเราสิจับสามตัวให้
สิจับ สามตัว
มืออื่นนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าบ่ท่านเราบ่ท่านได้ไปจับปากกาบ่ท่านคำนวณอยู่
ตำลาว ตัวเด่น เด่นสุดสามตัวสามหกเจ็ด มือนี้เอาเขียนไว้เท่านี้
ได้แปดเก้า เออนั่นพิมพ์พิมพ์จ้าพิมพ์
อ่า พิมพ์แล้วคุณสมคิดพิมพ์แล้ว
สามหกเจ็ด สามเจ็ดหกนี่ล่ะแม่นบ่เซียน
แม่นนี่ละคู่หนึ่งสิจับสามตัว
อืมเราสิจับคู่นี่ล่ะมืออื่น
อืม
นี่ละ ก็ใครก็บ่มีแนวได้อยู่
เอาก็ถือว่าปล่อยแล้วได้เลขสามตัวคู่หนึ่งแล้วนี่
จ้าหางหนึ่ง
อืม มันจังได้มืออื่นตรงมีมันบ่
มี
มีคู่นี่เอา เมื่อนี้บ่ทันบ่มันได้แต่ละสามตัวเท่านี้ซะก่อนเด้อ
ว่าในใบฮอดปากกาดิ
บ่ทันได้บายฮอดปากกานะครับคุณอำนาจก็พิมพ์แล้วคุณ วี ไอ พี ก็พิมพ์แล้วโอ้
เอาพิมพ์พิมพ์จ้าพิมพ์
รอจ้ารอจ้าพิมพ์ไว้
พิมพ์บอกหมู่นำ
อืม
แสดงว่าเลขล่างนี่ต้องมีสาม มันผู้วิเคราะห์เปลี่ยน
อืมล่างต้องติดสาม <laughs>
<laughs> อยากสิจับสามยังไงที่
อุ้ยขอ
เอา
จดไว้แล้วจ้า
<laughs> รักหน่วย
สามหกเจ็ดสามเก้าเจ็ดว่าสั่นลองคนว่า
อืม
อืม
เอาเป็นไปได้เนาะ
แม่น
เก้ากับหก
หกสามเจ็ดสามก็ว่าจักแล้วสิจับให้
อืม
<laughs> สำหรับเรื่อง
จดไว้จดไว้จ้าจดไว้ มืออื่นถามมาเบิ้งบานนี่
มันสิจับตัวใดให้ติ
ถามมาเบิ้งแล้วสิแต่ว่าเราว่าสิจับมากอ่ะ
แต่ว่าสำหรับผู้ย่านอั้นนี่ย่านจะมือได้ยินนี่เอาไปลงทุนได้แล้ว
เขาว่าขายนี่
เอาจักแล้ว
บ่ได้ขายนี่ติ
เขาบ่ทันขายที่
บ่ได้ขายที่ติขายมือมันออกมันบ่
อืม เจ็ดสามหก จัดได้ว่าสั่น
สามหก
สาม
สามหก
เจ็ด
หกเจ็ด
เจ็ด
อืม
หกกลับนี่ล่ะ
อืม
ที่จริงๆตัวตรงๆตัวใด
ยัง
ตัวตรงๆ
หกเจ็ดเนี่ยใครมันจับ
เอาสามหกเจ็ดแม่นบ่
อืม
หลักร้อยเอาสามใช่บ่
สามตัวเป็นเลขล่าง
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ดเอาได้หนึ่งเม็ด
อืม
ค่ะ
เม็ดเดียว เซียนรุ่นปล่อย
เลขล่างมันมักห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามไปตัว
อืม
อืม
ว่างหลักเลยเด้
อันนี้เฮาบ่จดเด้อค่ะเฮาบ่เขียนเด้
วิเคราะห์ไว้
วิเคราะห์เบิ่งเบิ่งซื่อๆเพราะว่าเซียนเราว่าเราบ่ทันได้มีเวลา
แต่ว่าเลขคู่นี้ต้องมีแน่นอน
จับปากกา
ต้องมีอืมต้องมีต้องจับให้สามตัว
มืออื่นน่ะ ต้องจับให้อยู่แล้ว
จับให้มาให้เห็นมืออื่นนี่อยู่ในกระดาษแน่นอน
อืม
ถูกบ่ถูกก็บ่ทันได้การันตีบ่รู้
ว่าหันในหัวว่าหัว
ค่ะ <coughs> บ่เสียเที่ยวดอกสันพี่น้องได้อยู่เม็ดเดียวอยู่
ได้เม็ดเดียว
สามตัว
สามตัว
เม็ดเดียว สามหกเจ็ด
พันคุณพันแล้วคุณแจ็ค คุณแจ็ค
พันคุณพันอยู่แล้ว
คุณแจ็คคูณพันคุณพันแล้ว
อย่าฝ้าวไปเฮ็ดคักกว่านั้นเด้อ
อืม
อย่าฟ้าวเฮ็ดอย่าฟ้าวเฮ็ด อย่าให้ก้อนให้วันออกจังสิถูกว่าซั่น
อย่าฝ้าวไปเฮ็ดกว่านั้นเด้อเอฟซี
ขั้นปล่อยติดแท้เราก็บ่ทันได้นั่นดอกจ้าบัดนี้
เจ้ามือ
แต่ว่ามีมาแท้มืออื่นน่ะ
แต่ว่าในครูนี่
ก็มีมาเที่ยหางหนึ่งแหละ
อืมมีมาแท้หางหนึ่ง
เจ้ามือย่านอยู่ที่เขาจอบแต่สะอันแล้ว
แม่นจ้ารอพรุ่งนี้อีกที
อืม
เขียนไว้แล้วค่ะเรียบร้อยแล้วว่าซั่น
มือนี้มาเบิ่งรถไถเซียนรุ่นซื้อนี่มาเบิ่งรถไถก็เลยมาคุยกันนี่พี่น้องเนี่ย
มันไปออกรถไถที่
อืม
<coughs> เราว่าหมู่บ้านเราไปซื้อรถไถ
อืม
เราไปซื้อรถไถจ้านั่นรถไถออกไหม
รถไถหน้าเดินตาม
ไปยังน่ะซีแซดโอแซดยังน่ะ
ที่
ฮะ
เอาเสี้ยนแปรได้หลายมันแล้วก็เสี้ยนแปรพุ่น
หนึ่งสี่ศูนย์
หัว
พุ่นน่ะ
หัวมาแล้ว
พุ่นน่ะเสี้ยนเสี้ยนจอบสามตัวได้ดินี่พี่น้องเสียไล่นั่น
ได้จังเมือน ปา
บอกแล้วเด้ว่าเลขแล้วเขาดูเด้อสามตัวน่ะ
อ่า
เอ้ยหยามุนที่แถวนี่
ว้ายเที่ยนี้เพิ่นในรุ่นเลขมาเรียนมาแล้วสามตัวแตกเชีย
เอ
เสียแล้วตาเห็นรถไถแล้วมาได้รุ่น
ว่าแหละ
โอ้ยมาเด้อน้ำใสมากินเลยผู้ใดมันน่ะ
เลข
<laughs>
เอาแค่สองตัวไหม
มันออกตัวใดว่าซั่น
อืม
เออมันออกตัวใดที่ผู้
เออ
อาจารย์น่ะ
แม่น
อาจารย์ฮอดบ่ทันได้รู้ว่าเลขสิออก
โหครับ
เราบ่ทันรุ่นเราพาเฮ็ดรถอยู่
โอ้บ่ทันรู้
อืม
ครับมาเล่นกันเฉยๆยังไม่ทำหรอกหวยน่ะ
โอ้
ครับพรุ่งนี้ครับ
คุ้มอานั่งเอาได้อีดีแล้วกำลังโยดากจริงเนี่ยเราดึงแขนแล้ว
ครับ
อืม
จิ
อ้า
ครับ ครับผม
รุ่นว่ามื้อนี้เรามั่นใจได้ว่าน
อืม
เอาพี่เดียวคอยเบิ่งซ่องงานได้อพี่เดียวเด้อซ่องฟ้าหลังฝน Channel
น่าจะมาเก้าห้าก็ได้เนาะ
พี่เดียวฟ้าหลังฝน Channel เด้อ
แปดเก้าห้าเราก็ยังได้อยู่ มัน
ทางไหนเนาะฟ้าหลังคนซะแนว
อืม ห้าแปด
เดี๋ยวนั่น
บ่
อ้า
คือบ่เห็น
เราพิมพ์เข้าไปทำไมทาง YouTube น่ะ
โดนสามตัวเลยโอ้ดีใจด้วยครับ
แล้วก็ไปติดตามติ
ดีใจด้วย
มื้อนี้มาซุ่มแซวกันนะครับซุ่มแซวก็ได้อยู่เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวสามตัวตรง
ได้เม็ดเดียวอยู่ได้ล่ะเนาะ
อืมสามหกเจ็ด
ได้แล้วดิแปลได้แล้วดิได้ยินไป
ครับผม
เว้ยเบิ่งมาแตมานี่ล่ะ
ครับผม
เบิ่งอยู่ไส
ครับผม
เบิ่งอยู่ในเรือน
โอ้ ยไปจอบเบิ่งแล้วตัวนี้
ครับผม ขอบคุณครับ
เสี้ยนแปรจอบแล้ว
ยังฟ้าหลังฝนจะแนวติ
เม็ดเดียวมืออื่นมาให้เห็นมืออื่นมีแท้
เสี้ยนแปดซื้อแต่เลขสามตัวอันบ่
เอาสองตัวบ่
สองตัวเอาอยู่แต่ว่าอั่นบ่ได้ซื้อในเว็บมันได้น้อยไปซื้อในเขาบาทละร้อย
อืม อืม
ชาแนลเป็นฟ้าหลังฝน
สติกเกอร์
รถ เป็นคำตอบ
โอ้ยคุ้มแล้ว
เงินพันเหลือเงินหมื่นกว่าอยู่
เนาะ ได้หมื่น
อ่านั่ง อ่านั่ง
อานั่งให้คุ้มอานั่งสี่ร้อยหนึ่ง
ครับครับ แม่นล่ะพี่เดียว
ได้จะพันได้สี่พัน
สี่พันเจ็ดห้าสิบ
โอ้
ก็ที่สามตัวแล้วสี่เหมือนร้อยเก้าหนึ่ง
อืมแล้วเอาตัวเจ้าบาท
ตัวละห้าบาท
เสี้ยนรัดเสี้ยนรัดซื้อแต่สองตัว
หกบาท
อืมว่าหาถึงเตียง
เสี้ยนลัดเอาแต่สองตัวสามตัวโอ้ยถือยากว่าเอาดอกว่าสั้นที่แรกคิดอยู่เสียวสามตัวก็เสียดายสองตัวเพราะว่าเงินเฮาบ่พอแมนแมนนี่ล่ะ
ภาพนี้ว่า ฉันลงซื้อได้หมู่บ้านฉันรับก็สิบ่ได้
อืม
อืม
เดี๋ยวจึงอยู่ดากสิเมียแล้วเลยว่าอ้านี่คอยนี่
อย่าลืมเด้อพี่น้องอย่าลืมอย่าลืมตามตัวเด้อเที่ยวชมอยู่นะ
เงินให้เราติ
ที่แปลดึงแขนเราไว้ตัวอ่านนะ
ห้าบาทร้อยเศร้า
อ่ะ
ร้อยเศร้าอ่ะโอ้ยแม่นดอกสูติ
อืม
อ่า
มีจงเงินในร้านกินขนม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิว่าคุยกันไร้สาระ
บ่สาระ
เมื่อบ่สาระเด้อจ้ามื้อนี้มีสาระ
ได้เม็ดเดียวสามตัว
ได้สาม
เม็ดเดียวอยู่
เขียนใส่กระดาษคนเบิ่งนะ
ตัว
อืม
เขียนด้วยของเฮาน่ะ
สามตัวว่าได้อยู่ติ
มือลายมือเจ้า
อืมได้อยู่มีสาระอยู่เด้อจ้าพี่น้องได้ตัวเดียวเม็ดเดียวอยู่ หลุดปากเสี้ยนรุ่นออกมาแล้วล่ะ
มาแต่ไสนี่อ่ะ
มาแต่แม่ตี
โอ้
หนึ่งปีแล้วเพิ่น
อานางเราไปใส่สันโทรหาบอกแล้วมาเนี่ย
มีหนึ่งในนั้นแล้วว่าซั่น
มีมาให้เห็นแท้ๆมืออื่น
อืม
<laughs> ตัวนี้ละติ
ตัวนี้ล่ะ
สิเด่นเด่นเลยละติ
เสี้ยนแปรคู่ปึ๊บเลยดิบ่านี่
ที่แรกว่า
เห็นสามตัวว่าได้เสี้ยนแปรคู่ปึ๊บโลด เขียนตัวใหญ่ๆให้เสี้ยนแปรจับเลขบ่านี่โซ่เลขให้เนี่ย
เสี้ยนไปบังเสาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
สูบยา
สูบยา
โอ้สูบยาป่ะ
ขาดเธอขาดใจเนาะ เฒ่ามากก็คือตุลันน่ะ
อืม
ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้วะ
ฮอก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 นะ
อืม
ตำลาวสามตัวเม็ดเดียวเซียนลุน
บ่ทันได้ว่าเม็ดเดียวเด้อ
เอาไปห้องทองวางที่
ท่องทองเนาะ
เอา
อืมห้องทอง
บ่ทันได้ว่าเม็ดเดียวบ่ทันได้
โอ้คือได้ออกสื่อเถอะเนาะ
นี่ตัวเลขมื้อนี้นะครับผม
บ่ทันได้เฮ็ดอยู่
มื้อนี้ได้
ครับผม
เม็ดเดียวนะครับ
เขียน
พี่น้องแคปหน้าจอเลยนะครับก็ถือว่ามาเรียนมานั่นโมแมนนะครับ
ที่จริงก็รู้อยู่ดอกว่าเพิ่นนั่นบ่ปล่อยดอกเมื่อนี่นะ
อืม
บัดนี้มาแต่บ้านแม่ตีมาแต่ เสี้ยนตีก็เลยแวะมาหาเรา มาเล่าออกรถไถก็เลยมา ส้มเซลสนอกรถไถใหม่
รถไฟเดินตาม
จ้ารถไถเดินตาม
แล้วจะไปสูบน้ำ
มาไว้แต่เฮ็ดหน้าฟัง
โอ้เสียดายรถไม่จะไปดึงน้ำเด้เอารถเข้าไปดึง
มันดึงบ่ได้มันขี่ไปบ้านหนองบัวบานหัวโตกวิกายใครตะคนบ่ตาย
อืม
เอาก็ใส่โค้ง
ข้อขาดเนาะ
อืม
<laughs> รถเรา
เอานี่เด้อพี่น้องเด้อปฏิว่า ไร้สาระบ่ไร้สาระนะครับได้สามตัวตรงไปก่อนนะครับเม็ดเดียวมื้อนี้นะครับมื้ออื่น คู่นี้ก็มีมาอย่างนี้เก่าสำหรับมื้อนี้ สำหรับผู้ใจฮ้อน
อืม
อืมผู้มักสามตัวเสี้ยนแปรผู้จับอยู่เดียวนี่ ทุ่มหมดมีด
จอบจอบ
<laughs> ทุ่มหมดมีดเลยเด้อพี่น้องเนี่ย
วันนี้ทุนแล้ววันนี้ทุนแล้ว
เสี้ยนแปร มีทุนแล้วถูกทั้งสามตัวนะครับนี่น้องสาว
จอบเอาแค่สามตัว
น้องสาวเซียนรุ่นนี่จอบเอาแต่หังอ้ายดิ กินโป้มกินโป้ม
<laughs>
จากสิบบาทเรียบเป็นเจ้าเลยเด้
ได้ อ่า
อ่าน เห็นบ่เห็นบ่
อืมคือบ่พันคุณพันคือเซียนบอก
โอ้ย <laughs> ขันวันคุณพันยาน
พันคนพันวันสิได้ซาตึงๆคุณบ่
ยานในโหดน้ำ
<laughs> แต่นี่ก็หยามุนติ
มันสิได้หดน้ำต่อพันคุณ
อืม
พูดอ่า
พัน
บ้านหลังถัดไปได้เท่าไหร่
แปดนี่เจ็ดนี่แหละ
โอ้ย
อ่า อืม
ถึงหมดคุ้มตัวนี่
แปดบาทได้แปดบาท
อืมแปดบาทคิดเอาพี่น้องสามตัว
อ๋อ
<laughs> ไปเจ็ดพันมาสั่น
อืม
ถึกหมดคุ้ม
ว้ายมันเข้ากันตัวนี้อ่ะ
ครับสำหรับสามตัวเส้นล้นปล่อยมืออื่นเออสองตัวมืออื่นนะครับพร้อมกับสามตัวน้ำนะครับสำหรับมือนี้เอาตัวเดียวไปก้อนคู่นี้นะครับ อาจจะเป็นคู่เด็ดของเราก็ได้เนาะนะครับนี่